อ่ะเขาบอกว่าสนุกสนานอะไรเงี้ยเนาะอ่ะสี่สองสามอ่ะ
อ่ะพูดได้ก็พูดพูดได้ก็พูด
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เจเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับโปรเจกต์ใหญ่โตภาคโลก
ครับผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในภาพยนตร์แอนิเมชันของทางดิสนีย์ครับผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมพากย์ใน Zootopia สอง
แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร
บอกไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรครับเพราะเขาไม่ให้บอก
ใบ้หน่อย
ใบ้หน่อยเหรอ
ทำเสียง คล้ายๆเราขนาดไหน
เป็น เป็นตัวละครใหม่
อ่า
ว้า วจริงเหรอ
ดูร้ายไหมดูร้ายไหมคะสัตว์สัตว์ตัวนี้ดูร้ายไหมคะ
อะไรนะครับ อ่าไม่ดุร้ายครับผม
มีพิษไหมคะไม่มีด้วย
ไม่มีพิษ
เออ
อันนี้อันนี้พลาดครั้งแรกไหมคะ
เขาไม่บอก
เออแต่นี่เป็น
อะไรนะ
แต่นี่ครั้งแรกที่การพากย์หรือเปล่า
อ่านครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งแรกครับถ้าเป็นถ้าเป็นแบบแอนิเมชัน
ยากง่ายยังไงบ้างครับ
เอ่อผมว่ามันมันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากกว่าเพราะว่าเวลาที่เราอย่างเวลาที่ถ่ายซีรีส์หรือถ่ายหนังมันก็จะมี มันก็จะมีการที่ลงเสียงเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าพอต้องมาต้องมาอัดเสียงในแอนิเมชันอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ energy เยอะกว่าแล้วก็มีต้องต้องใส่ความสนุกเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรใหม่ๆดี
คือทุกครั้งที่ดารามาพากย์เสียงมันจะเสี่ยงกับการโดนแบบว่ารีวิวโดนอะไรแบบนี้เรากดดันยังไงบ้างคะ
ครับผม เอ่อผมว่า ถามว่ากดดันไหมก็ก็กดดันครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าวิธีที่ทางดิสนีย์เขาใช้ในเรื่อง Zootopia สองเนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีมากก็คือใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกเราในการเติมสีสันมากกว่าที่เป็นดาราหรือว่าเป็นศิลปินนักร้องอะไรเงี้ยมาช่วยเติมสีสันมากกว่าเราไม่ได้ไปแบบ ไม่ได้เป็นภาคเป็นตัวหลักอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัวเสริมในตัวภาพยนตร์
อ่าไปแล้วหมดเลย
ใช่ บายบายบายแต่ว่าจะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรดึงความสนใจแย่งซีนอะไรเงี้ย
ต้องเรียนหนักแค่ไหนครับการที่จะมาพากย์เรียนเสียงหรือว่าต้อง
เออ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้เรียนมากครับเพราะว่าก็จะมีตอนที่เราไปพากย์ก็จะมีพี่พี่ที่เป็นโค้ชนักพากย์มาช่วยเราดู
มีมีโค้ชอยู่
มีโค้ชอยู่ใช่แล้วก็แล้วก็ อ่าประโยคเอ้ยไม่ใช่ประโยคเอ่อช่วงที่พากย์มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมาก
การเป็นนักร้องช่วยไหมเพราะว่าเห็นคนพากย์ทุกคนเป็นนักร้องหมดเลย
ผมว่าก็น่าจะช่วยนะครับหมายถึงว่าวิธีวิธีการใช้เสียงอะไร
คาดหวังว่าคุณจะรักตัวละครนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าผมคาดหวังให้คนเดาถูกก่อน <laughs> อย่าเพิ่งรักเลยครับครับผม
ต้องไปดูภาคไทย
ทำไมเสียงมันเปลี่ยนมัน
อะไรนะ
ขนาดนี้เลยเหรอพี่เจ
เอ่อต้องไปดูครับต้องไปดูต้องไปเดา
ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ
อ่าดูในส่วนของตัวเองครับแต่คนอื่นยังไม่ได้ดู
ค่ะ
ต้องเช็คไงต้องเช็ค
อ่ะเอาเป็นว่าฝากฝากไปดูกันเนาะฝาก
ฝากฝากเสียง
ครับผมก็ฝากทุกๆคนนะครับไปดูZootopiaภาคสองกันด้วยนะครับวันที่
ไป
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมเองก็พาพา ครอบครัวไปดูกันได้ครับเพราะว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยฝากด้วยนะครับ
ถ้าฝากฝากฝากแบบภาค
เดี๋ยวรอไปดูธามไท เดี๋ยวเราธามไทมาเพื่อนนะครับ
อ่าพี่วันถามเออ
เรื่องที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
พี่โฟนวันหลายคนแบบเป็นห่วง
ป่วย
ใช่ใช่ก็เอ่อ ต้าเหนิงเขาป่วยเป็น โรคไวรัสตับอักเสบอีครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วที่ที่เขาออกมาพูดอ่ะมันเป็นการเหมือน recap มากกว่าอะไรเงี้ยใช่
เห็นบอกว่า
เป็นห่วงไหมคะ
อะไรนะครับ
เป็นหลายเป็นเหมือนเป็นเยอะอะค่ะ
เป็นเยอะเป็นเยอะครับเพราะว่านอนโรงพยาบาลเป็นประมาณสองวีคเลยอะไรเงี้ยผมผมกับเอ่อ กับมามีเหนิงกับพี่พี่ชายเหนิงก็ต้องคอยแบบสลับกันไปนอนดูแล
เห็นบอกว่ามีปอดปอดมีปัญหาด้วย แล้วก็มีซีสต์ด้วย
ใช่
อันนี้พี่หนึ่งได้เล่าให้ฟังไหมว่าต้องรักษาต่อยังไงจริง
ใช่ เอ่อ จริงๆจริงๆผมว่ามันมันเป็นปัญหาสุขภาพที่ค่อนข้างเรื้อรังแล้วก็หนึ่งก็เป็นมาสักพักแล้วในเรื่องของระบบภายในเขาผมว่าหลังจากที่เดี๋ยวอาจจะต้องพักผ่อนอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้ามันดีขึ้นจริงๆแล้วอาจจะต้องไปเช็คละเอียดที่โรงพยาบาลอีกทีอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดผมว่าเดี๋ยวเราถามต้าเหนิงดีกว่าเพราะมันจะมี detail แบบยิบย่อยเยอะมาก
อย่างสาเหตุหลักๆมันเกิดจากอะไร
มันเกี่ยวกับฝุ่นกับอะไรอย่างนี้ไหม
เกิดจากอะไรอ่ะมัน มันมีมันเกิดจากได้หลายสาเหตุมากเลยครับ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้
อย่างของต้าเหนิงบอกได้ไหมว่าไปไปมีอะไรถึงทำให้เกิด
กินเหล้าปาร์ตี้อะไร
ทำอะไรมา
ความเสี่ยง
ตัวต้าเหนิงเขาไม่ดื่มอยู่แล้วครับแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ
อาหาร
เอ่อที่ปนเปื้อนกับอาหารมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มันมันก็ เดาไม่ได้เพราะมันก็กินแซ่บ
เออได้
กันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมเองก็กินค่อนข้างแบบกินเหมือนเหนิงแต่ว่ามันก็ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องภูมิด้วยเรื่องจังหวะด้วยอาจจะเป็นดวงอะไรเงี้ยครับ
ขอย้อนกลับไปตอนนั้นค่ะ
ชาวเน็ต ชาวเน็ตก็ถามว่าพวกสัตว์สัตว์ปีกอะไรอย่างนี้ได้เลี้ยงสัตว์ปีกไหมนกอะไรอย่างนี้ได้เลี้ยงหรือเปล่า
ไม่ได้เรียนเลย แทบไม่ใกล้เลยว่ะเลี้ยงแต่แมว
แล้วพี่
หลายคนก็ตกใจเพราะว่าอายุพี่หนึ่งแบบ
ยังน้อยอยู่
ยังเออ
น้อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับหลังเกี่ยวกับกระดูกอะไรด้วย
อืม อืมผมว่ามันมันก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆแบบพอเราเป็นเป็นนักแสดงหรือว่าทำงานในวงการพี่ๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเรื่องเวลานอนเรื่องการใช้ร่างกายอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็มันก็เกิดขึ้นได้ครับ
งานหนัก
ในตอนที่วินิจฉัยไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรค่ะที่หนูบอกว่าร่างกายเหมือนจะพังจะใกล้จะตายในตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะสัมผัสความทรมานได้แค่ไหน
ครับผม เออ ก็ค่อนข้างทรมานนะเพราะว่าเขาก็ณณตอนจังหวะที่ผมอยู่อ่ะเขาก็จะเหมือนต้องให้เป็นเหมือนยาแก้ปวดตลอดเวลาอะไรเงี้ยประมาณแบบทุกทุกหนึ่งชั่วโมงทุกสองชั่วโมงตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็มันก็เห็นความทรมานของเขาแต่ว่าพอพอทางแพทย์แล้วอ่ะมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็ได้แค่ให้ยาแล้วก็ดูไปตามอาการแล้วก็ค่อยๆวินิจฉัยอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็แล้วตอนนั้นต้องหาวิธีเยียวยาจิตใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันหาสาเหตุนั้นไม่เจอ
จริงๆผมว่าทำอะไรมากไม่ได้อะก็เราก็ support เท่าที่เราจะช่วยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเรื่องเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบต่อให้ดูแลดีแค่ไหนแต่ว่าถ้าตอนนั้นมันป่วยมันก็ยังป่วย
อย่างตอนที่ก่อนให้ยาก็ถึงขั้นแบบเสียน้ำตาเลย
อะไรนะครับ
เขาก็ถึงขั้นร้องไห้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าน่าน่าจะเจ็บจริงๆน่าจะแบบเหมือนปวดท้องแล้วก็แบบเหมือนร่างกายมันก็ทรุดด้วยอะไร
แล้วเจเจตรวจของตัวเองบ้างไหมคะ
ผมยังไม่ได้ตรวจเลยใช่แต่ว่าก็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 ยังปกติดีอยู่
เอา ค่ะ
ก็แบบเราก็อยู่ด้วยกันแบบอาจจะใช้ชีวิตแบบว่า
เหมือนกัน
แบบแบบเดียวกันและชุดมาเดียวกัน
มันก็
มันมีโอกาส
ขึ้นอยู่กับร่างกาย
ผมว่ามันก็คงขึ้นอยู่กับร่างกายแหละแล้วก็ช่วงนั้นแบบหนึ่งเขางานเยอะมากอะไรเงี้ยผมอะยังพอมีเวลาได้นอนบ้างแต่ว่าหนึ่งเขาแบบเหมือนบินต่างประเทศถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรอย่างงี้ตลอดเวลามันก็นอนน้อยด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ช่วงระยะเวลามัน คาบเกี่ยวกับตอนที่ป่วยกระดูก
เอ่อหลังจากตอนที่ที่หลังหายแล้วช่วงประมาณช่วงประมาณเดือนมิถุนาถึงพฤษภา
ก็คือเป็นต่อกันเลย
ใช่
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างท่าน
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับตามลำดับแต่ว่าในในเรื่องของส่วนของแบบค่าสัตว์หรือว่าผลตรวจต่างๆเนี่ยอาจจะต้องรอถามหนึ่งอีกทีเพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้น
การใช้ชีวิตปกติอย่าง
การใช้ชีวิตตอนนี้ก็ปกติก็ทำงาน
มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตการกินการนอนอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไปไหม
เออผมว่าเดี๋ยวรอถาม
ไม่ได้ไม่ได้ชงไม่ได้อะไรใช่ไหมปีชงปีชงอะไรไหมสิ้นปีแล้ว
ใช่ ปีชงไหมอ่ะปีชวดอ่ะชง
ไม่ได้อัปเดต
เออใช่ไม่ได้อัปเดต แต่ว่าแต่ว่าขอบคุณฝากขอบคุณแทนด้วยนะขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นห่วงต้าเหนิงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของ detail รายละเอียดเดี๋ยวฝากพี่ๆรอรอ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่
ได้ค่ะ
โอเคลูกขอบคุณ
ะ
โอเค
ครับ
เป็นกำลังใจนะคะ
เปิดนะเออ
ไปฝันมาเกล็ดเองค่ะ
ครับ
เอาให้พี่กันเลย มาถึงแล้วลูกเขาบอกหนึ่งสองสาม